ครับ แก้วตู ตะมุตะมิโอ้โหย พองตะมุตะมิเลยน่ารักจริงๆเลยแอบแอบเอ้ยเจ๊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  ตื้อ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  เต้นให้มาดูก่อนเร็วตะมุตะมิเลย อาจะติงจ่าจะติงจ่าจะติงจ่าจะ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 ติงจ่าจะติงจ่า อ้าวเร็วเปิดม่านการแสดงโอ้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 ย หมุน ไต่ดีๆนะหล่นไม่รู้นะต้อง แก้วจ๋า หนู <laughs> นอนไปเลยลูก โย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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอะโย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  แอป ตัวพองก็น่ารักเชีย ไม่ให้รักได้ยังไงอะเนี่ยฮะอันนั้นน่ะแอบแอบ แก้ว ก๊อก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  ไอ้หนู <laughs> กินอิ่มใหม่ๆต้องออกกำลังกายก่อน จะทิ้งจาจะทิ้งจา จ้ามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจามาจะทิ้งจา ตุ้ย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  น้อง น้องสาว ไอ้หนู